ทุกคนครับทุกคนตอนนี้เกิดเรื่องข่าวใหญ่ระดับบิ๊กแบงนะครับทุกคนคือเกิดเรื่องแล้วแบบโอ้ my god แล้วครับทุกคนก็คือ ทุกคนเห็น Roblox ได้ปะ ทุกคนดู ผมโดนแบนนะผมโดนแบน1 วันนะครับทุกคนมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมโดนแบน1 วันนะครับทุกคนโดนแบน นี่ครับทุกคนนี่นะครับทุกคนก็ผมโดนแบน1 วันนะครับ1 ปีเลยนะโอเคก็บางอย่างอาจจะให้ดูนะครับเพราะก็ผมก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปนานเลยแหละจริงๆก็น่าจะนานมากๆเลยนะก่อนที่เราจะได้ลงคลิปกันนะครับทุกคน โอ้ นะครับ ก็นะก็ โดนแบนนะอามนโดนแบน1 วันแล้วก็ข้อหา มาให้ดูไม่ได้นะครับทุกคน ก็คงจะไม่ได้ลงคลิปประมาณสัก1 ปีนะครับทุกคนโอเค1 วันแหละ พูดอะไรไม่นะอะไร1 ปีอะไรนะ1 วันนะครับทุกคนอาจจะไม่ได้ลงคลิป1 วันนะครับโอเค